สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ It's a Myth Podcast ที่จะพาทุกท่านไปค้นหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวความเชื่อต่างๆที่พวกคุณสงสัย วันนี้พบกับพวกเราต้าเติ้ลอีกและโน้ตครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
มาเดี๋ยววันนี้ผมเปิดเอง คืออย่างนี้ครับ คือช่วงนี้เนี่ยพอได้อยู่บ้านมากขึ้นเนี่ยผมได้ดูหนังได้ดู Netflix มากขึ้น
เรื่องหนังอีกแล้วเหรอวะ
เปล่าเปล่าเรียกว่าเป็นข้อสังเกตที่เห็นมาจากหนังแล้วกัน ที่ผมเห็นนะ ส่วนใหญ่คนในหนังที่ผมดูเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใส่เสื้อผ้านอนกัน ถ้าแก้ผ้าเลยอาจจะไม่เยอะมาก แต่ถ้าเปลือยท่อนบนเนี่ยผมบอกเลยว่าผมเห็นโคตรบ่อย ซึ่งเอาตรงๆนะผมว่ามันต่างกับบ้านเรานะที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยใส่เสื้อผ้านอนกัน บางคนเป็นเสื้อยืดกางเกงบอลบ้าง บางคนเป็นเซ็ตชุดนอนแบบอย่างดีเลยก็มี ทีนี้เนี่ยผมก็เคยได้ยินความเชื่อมาความเชื่อหนึ่งเหมือนกัน เขาบอกว่าเฮ้ยอย่านอนแก้ผ้า อย่าแก้ผ้านอน เดี๋ยวจะป่วยบ้าง เสียสุขภาพบ้าง ปอดบวมบ้าง ผลเสียเนี่ยเรียกได้ว่าเต็มไปหมดเลย ก็เลยเป็นที่มาของพวกเราใน EP นี้กันนะครับ วันนี้พวกเราจะมาค้นหาคำตอบกับความเชื่อที่ว่าการนอนแก้ผ้าส่งผลเสียต่อสุขภาพจริงหรือไม่นั่นเอง
หลังๆมันก็สรรหาเรื่องมาอธิบายนะพวกมึงเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรเริ่มกันเลยดีกว่า ว่าด้วยเรื่องการนอนนะครับหลายคนคงมีไลฟ์สไตล์การนอนที่แตกต่างกันแน่ๆแต่ว่านอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยสภาพแวดล้อมก็มีผลอย่างมากนะครับในการนอนและวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าสภาพแวดล้อมในการนอนที่เหมาะสมเนี่ยควรเป็นอย่างไร จริงๆสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเนี่ยสามารถแตกต่างกันได้ในแต่ละคน แต่ที่แน่ๆคือคุณต้องรู้สึกสบายที่สุดเวลานอนถูกไหมครับ ที่สำคัญคือต้องสำรวจตัวเองด้วยว่าอะไรบ้างที่จะทำให้เราหลับสบายที่สุดแสงอุณหภูมิเสื้อผ้า อะไรประมาณนี้ ในทางอุดมคติแล้วเนี่ยการหลับในพื้นที่ที่มีอากาศเย็นแต่ไม่ถึงกับหนาวไม่มีเสียงรบกวนและที่สำคัญเนี่ยคือมืดสนิท จะเป็นการหลับที่เหมาะสมกับสภาวะร่างกายเรามากที่สุด ที่สำคัญคือคุณต้องพยายามลดการรบกวนต่างๆเช่นปิดเสียงโทรศัพท์ปิดม่านและใส่ที่อุดหู
แล้วเรื่องความร้อนหรืออุณหภูมิที่เหมาะสมล่ะมันควรจะเป็นยังไงอะเวลาเรานอนนะครับ
เชื่อไหมครับว่าอุณหภูมิห้องเราเนี่ยควรอยู่ที่ 18.3 องศาเท่านั้น นั่นอาจจะฟังดูเย็นแล้วก็หนาวมากสำหรับคนไทยอย่างเราๆที่ทุกวันเนี่ยร้อน แทบจะดับกันละลายกันอยู่แล้วก็ยังไม่ค่อยเปิดแอร์กันเย็นขนาดนั้น แต่มันมีเหตุผลอยู่ครับ ก็คือใน 24 ชั่วโมงของแต่ละวันอุณหภูมิร่างกายเราเนี่ยจะมีการปรับตัวอยู่ตลอดเวลาตามนาฬิกาของร่างกายหรือ circadian rhythms นั่นเอง คืออย่างเวลาเรานอนนะครับร่างกายเราเนี่ยจะพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยเย็นลงจะสังเกตได้ว่าตอนเรานอนเนี่ยมือและเท้าเราจะอุ่นขึ้นเพราะร่างกายเราเนี่ยพยายามจะลดความร้อนในตัวเราลงนั่นเอง ซึ่งถ้าอุณหภูมิในห้องนอนเราร้อนหรือเย็นเกินไป กระบวนการนี้เนี่ยก็อาจจะถูกรบกวนแล้วก็ทำให้เรานอนไม่สบาย หรือว่าทำให้เราหลับไม่สนิทได้ด้วยนั่นเอง แต่ยังไงก็ตาม เนื่องจากสภาพแวดล้อมจะแตกต่างกันอยู่แล้วในแต่ละคน การเลือกสภาพแวดล้อมที่เรานอนแล้วสบายที่สุดก็น่าจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับเรามากที่สุดแล้วล่ะครับ
เป็นไงบ้างครับ ได้ฟังเรื่องของการนอนที่ถูกต้องไปแล้ว ปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่มีผลต่อการนอนโดยไม่ใส่เสื้อผ้าเนี่ย ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของอุณหภูมิถูกไหมครับ ถ้างั้นมาฟังกันต่อดีกว่าว่าการนอนแก้ผ้าเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงบ้าง ผมจะขอแบ่งประโยชน์ออกเป็น2ลักษณะนะครับ ประโยชน์เกี่ยวกับสุขภาพและจิตใจ แล้วก็ประโยชน์เกี่ยวกับทางเพศ เริ่มกันที่ประโยชน์เกี่ยวกับสุขภาพและจิตใจกันก่อน การที่เรานอนไม่ใส่เสื้อผ้าเนี่ยครับ จะช่วยทำให้อุณหภูมิร่างกายของเราลดลง ซึ่งเมื่ออุณหภูมิร่างกายเราลดลงแล้วครับ มันจะส่งผลต่อประสิทธิภาพของการนอนอย่างที่อีกเล่าไปเลย แล้วก็จะส่งผลให้เราครับมีการพักผ่อนที่ดีขึ้น นอนหลับได้ลึกขึ้น ซึ่งผลพวงต่อเนื่องเนี่ยครับ ก็จะไปช่วยลดเรื่องของความเครียดและความวิตกกังวล เพราะว่าสมองของเราครับได้พักผ่อนเต็มที่ระหว่างการนอน และยังช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจกับโรคเบาหวานอีกด้วยนะครับ และยังไม่หมดเท่านั้น การนอนแก้ผ้าเนี่ยครับยังช่วยในเรื่องของการคุมน้ำหนักด้วย เพราะว่าร่างกายครับจะผลิตไขมันที่เรียกว่า brown fat มากขึ้น เมื่ออุณหภูมิร่างกายของเราครับต่ำลง และเจ้า brown fat เนี่ยก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการเผาผลาญพลังงานนะครับ
หืมผมเตรียมถอดเสื้อนอนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนครับต้ายังไม่หมด ยังเหลือประโยชน์เกี่ยวเรื่องทางเพศอีกนะ
โอ้น่าสนใจครับเล่าต่อเลยครับผมอันนี้เนี่ยโคตรน่าฟังเลยนะครับ
ได้เลยครับ การถอดเสื้อนอนเนี่ยดีต่อเรื่องของความรักและก็ความสัมพันธ์เป็นอย่างมาก เพราะว่าการที่ร่างกายของคู่รักครับได้สัมผัสกัน หรือที่เราเรียกกันนะครับว่า skinship เนี่ยจะช่วยให้เรื่องของความสัมพันธ์นะครับแน่นแฟ้นขึ้น และยังช่วยให้คู่รักครับหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าออกซิโทซินออกมา หรือว่าฮอร์โมนแห่งความรักนะครับออกมาได้เพิ่มขึ้นด้วย และนอกจากความสัมพันธ์แล้วครับสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยการนอนแก้ผ้าก็ยังช่วยในเรื่องของสุขอนามัยของน้องสาวได้เหมือนกัน เพราะว่าการแก้ผ้านอนนะครับมันจะช่วยลดความอับชื้นแล้วก็ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อเนี่ยจากเจ้าแบคทีเรียแล้วก็ยีสต์บริเวณจุดซ่อนเร้นได้นะครับ ส่วนของคุณผู้ชายเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไป การนอนแก้ผ้านะครับก็ยังช่วยทำให้สเปิร์มหรือว่าน้ำเชื้อเนี่ยแข็งแรงได้เช่นกัน เพราะว่าเมื่อบริเวณอัณฑะของเราครับมีอุณหภูมิที่ลดลง ไม่ร้อนหรือว่าอับชื้นเกินไปเนี่ยก็จะทำให้ผลิตสเปิร์มได้มากขึ้น แล้วก็แข็งแรงขึ้นนั่นเอง
แบบนี้เนี่ยเราก็ไม่ควรจะใส่เสื้อผ้านอนแล้วล่ะสิครับผมเพราะดูแล้วเนี่ยก็มีแต่ประโยชน์เยอะขนาดนี้เนี่ย
ใจเย็นก่อนเจ้าหนู การแก้ผ้านอนเนี่ยก็มีข้อควรระวังเหมือนกันนะ ฟังหนูทีมก่อน So first of all, การที่เราจะนำเรือนร่างของเราอันเปลือยเปล่าแนบลงบนเตียงเนี่ยเราต้องมั่นใจก่อนนะครับว่าที่นอนของเรานั้นสะอาดพอที่จะให้ผิวของเรานั้นลงไปสัมผัสไม่อย่างนั้นแล้วก็ข้อดีของการนอนแบบเปลื้องผ้าก็เท่ากับศูนย์เลย เพราะอาจจะทำให้ผิวแพ้ได้และถ้าเกิดเราไปนอนต่างถิ่นโอเคมองด้วยตาเปล่าผ้าสะอาดเยี่ยมอ่องดมแล้วกลิ่นหอมแดดใช้ได้แต่อย่าลืมนะครับว่าการดูลักษณะภายนอกเพียงอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถสังเกตเห็นไรฝุ่นได้อาจส่งผลให้เกิดการระคายเคืองผิวแพ้เป็นผื่นหรือกระทั่งเป็นลมพิษเลยก็ได้ครับ นอกจากเงื่อนไขของเตียงในตอนแรกแล้วเตียงหลังจากที่ได้นอนลงไปก็สำคัญครับเพราะว่าการนอนแบบแก้ผ้าเนี่ยแน่นอนสารคัดหลั่งเช่นเหงื่อหรือขี้ไคลเนี่ยก็จะสะสมอยู่ในผ้าปูที่นอนแทน ฉะนั้นจะต้องหมั่นตรวจสอบความสะอาดของผ้าปูที่นอนให้มากๆและถ้ารู้สึกไม่สะอาดก็เปลี่ยนเลยก็คือต้องมีผ้าปูที่นอนให้มากพอด้วยแหละครับ อย่างที่2ก็คือเรื่องอุณหภูมิถ้าอยู่ที่เมืองไทยยังไงก็ต้องนอนเปิดแอร์เพราะฉะนั้นเตรียมผ้าห่มให้เพียงพอขณะนอนหลับด้วยนะครับจะได้กันหนาวได้แล้วก็อย่าเปิดแอร์ให้หนาวเกินไปนะครับเดี๋ยวจะไม่สบายเอา และอย่างสุดท้ายคือความเป็นส่วนตัว แน่นอนแหละครับการนอนแก้ผ้าเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของคุณอยู่แล้วเพราะเราก็นอนในพื้นที่ส่วนตัวแต่ก็ควรระวังไว้นิดนึงนะเพราะเราก็ควบคุมให้คนเผลอเปิดประตูเข้ามาในห้องเราไม่ได้อยู่แล้วยิ่งถ้าใครเป็นพวกเดินระเบิดเนี่ยอย่างน้อยใส่กางเกงในขาสั้นสักตัวก็ยังดีป้องกันการโชว์อาวุธชีวภาพให้คนอื่นเขาเห็น
แต่ถ้าพูดถึงความเชื่อเกี่ยวกับการนอนโดยไม่ใส่อะไรเลยเนี่ย ผมรับรองได้ว่าหนีไม่พ้นประเด็นปอดบวมอย่างแน่นอน แล้วมันมาจากไหนล่ะไอ้ความเชื่อนี้เอาจริงคือผมก็ไม่รู้หรอกครับแต่ถ้าเอาสมมติฐานส่วนตัวเนี่ยน่าจะเกิดจากที่พ่อแม่เป็นห่วงลูกกลัวลูกจะหนาวแล้วก็ร่างกายเนี่ยไม่อบอุ่นเวลานอน เลยบอกให้ใส่เสื้อพร้อมกับบอกลูกว่าถ้าไม่ใส่เนี่ยเดี๋ยวเองจะเป็นปอดบวมนะเพราะว่าต้องการที่จะให้ลูกกลัวแล้วก็ใส่เสื้ออย่างไม่ต้องสงสัยถ้าตอนนี้บอกพ่อแม่ว่าการนอนไม่ใส่เสื้อไม่ทำให้เป็นปอดบวมเนี่ยผมว่าพวกเขาก็คงจะประหลาดใจไม่น้อยเลยครับ มารู้จักโรคนี้กันให้มากขึ้นสักหน่อยดีกว่าคุณผู้ฟัง โรคปอดบวมเนี่ยจริงๆเขามีชื่อในวงการอีกชื่อนะครับก็คือโรคปอดอักเสบ ซึ่งการอักเสบนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุนะครับ แต่สาเหตุหลักๆเนี่ยก็เกิดจากการที่ปอดเราเนี่ยติดเชื้อทั้งแบคทีเรียแล้วก็ไวรัส เช่นไข้หวัดใหญ่ ซาร์ส นิวโมคอคคัส แต่ถึงไม่ได้ติดเชื้อเนี่ยปอดก็สามารถอักเสบได้เช่นกัน เช่นสำลักเศษอาหารจนเข้าไปในปอดหรือหายใจเอาฝุ่นปริมาณมากเข้าไป ทั้งสองสาเหตุที่ผ่านมาอาจจะฟังดูป้องกันได้ไม่ยากใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับคุณผู้ฟังมันมีอีกสาเหตุครับที่ผมว่าป้องกันได้ยาก ก็คือ การแพ้ภูมิตัวเองหรือภูมิคุ้มกันต่ำโดยอาจจะเกิดจากการแทรกซ้อนจากโรคอื่นๆตั้งแต่โรคเบาหวานโรคเอดส์ผู้สูงอายุ เรียกได้ว่าถ้าเป็นโรคพวกนี้เนี่ยมีความเสี่ยงทั้งนั้นเลย ก่อนจะจากกันไปผมมีกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากๆมาเล่าให้ฟังกัน ซึ่งกรณีศึกษานี้เนี่ยอาจจะเป็นที่มาของความเชื่อนี้ก็ได้นะครับ ก็คือต้นกำเนิดของโรคปอดบวมนั่นเอง ในปีพุทธศักราช 2519 นะครับที่เมืองฟิลาเดลเฟียนะครับมีทหารผ่านศึกเนี่ยคือเขาจัดงานนะครับแล้วก็มีทหารผ่านศึกจำนวนมากไปประชุมที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งหลังงานประชุมนี้เนี่ย ต่างคนก็ต่างกลับบ้านไปปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยมีหมอโรงพยาบาลหนึ่งนะครับไปเจอเคสปอดบวมรุนแรงแล้วก็ไปพบว่าอาการเนี่ยเกิดพร้อมกับผู้ป่วยอีกรายที่เป็นทหารผ่านศึกเหมือนกัน พอพบว่าอาการเดียวกันมาจากโรงแรมเดียวกันก็เลยลองตรวจสอบที่โรงแรมนั้นดูนะครับ ปรากฏว่า ทหารที่ไปงานที่โรงแรมนั้นเนี่ยมีหลายคนที่ป่วยแล้วก็เสียชีวิตหลังจากผ่านไปหลายเดือนนะครับ จึงได้พบว่าเชื้อที่เขาพบเนี่ยเป็นเชื้อชนิดใหม่และตั้งชื่อเชื้อโรคนี้ว่า Legionnaires disease เพราะว่าไปเกิดในงานทหารผ่านศึกซึ่งในภาษาอังกฤษเนี่ย Legion เนี่ยเราจะแปลว่าทหารนะครับในภาษาไทย หลังจากหาสาเหตุกันอยู่นานก็พบว่าเชื้อเนี่ยมันซ่อนอยู่ในหอทำความเย็นของอาคารนะครับโดยอาคารใหญ่ๆเนี่ยจะมีหอปรับอากาศอยู่ที่ดาดฟ้า หอนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่พ่นน้ำลงมาเอาอากาศไปผ่านน้ำ จากนั้นอากาศที่เย็นเนี่ยจะหมุนลงไปที่ห้องในอาคารครับ ซึ่งพอมันหมุนลงไปที่อาคารแล้วเนี่ยไปเจอคนไปเจอของร้อนๆเนี่ยก็จะดึงกลับขึ้นไปพ่นให้เย็นใหม่แล้วก็วนกลับลงไปอีก ในขั้นตอนการพ่นน้ำแล้วลดอุณหภูมิอากาศเนี่ยมันจะมีละอองน้ำที่ เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าลอยไปด้วย แล้วก็ในหอปรับอากาศของโรงแรมนั้นมันบังเอิญว่ามีเชื้อโรคที่ชื่อว่า Legionnaires นี้อยู่ มันเลยลงไปที่ห้องพักแล้วก็ลอยเข้าไปกับอากาศที่หายใจลงปอดได้ คนก็เลยติดเชื้อกันอย่างที่เห็น จากที่เราถกกันมาทั้งหมดนะครับกลับมาที่ความเชื่อของเราแล้วก็จะพบว่าการนอนแก้ผ้าก็ไม่ได้ทำให้ปอดบวมอยู่ดีนะครับ เพราะสาเหตุของปอดบวมเนี่ยมาจากเชื้อโรคซะมากกว่าการขาดความอบอุ่นในร่างกายดังนั้นเข้าใจสมัยนะครับคุณผู้ฟัง
ครับผมก็มาถึงบทสรุปของหัวข้อนี้กันนะครับ ความเชื่อที่ว่าการนอนแก้ผ้าส่งผลเสียต่อสุขภาพจริงหรือไม่เนี่ยสรุปได้ว่าไม่จริงนะครับ ก็เหมือนหลายๆเรื่องที่ผ่านมาเนาะการนอนแก้ผ้าเนี่ยก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสีย การที่เราจะได้รับประโยชน์หรือโทษของมันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการควบคุมสภาพแวดล้อมการนอนของเรานั่นเอง จะได้พอเหมาะสมไม่หนาวไปและดูแลความสะอาดของเตียงนอนให้ถูกสุขอนามัยนั่นเองนะครับ เพียงเท่านี้ประสบการณ์การนอนของคุณก็จะดีขึ้นและยังทำให้คุณได้แต่ประโยชน์ไปเต็มๆนั่นเอง
เป็นเรื่องสั้นๆที่ไม่รู้ว่าคุณเอามาชวนคุยได้ยังไงเหมือนกันนะเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าไปติดใจเรื่องนี้มาตอนไหน นั่นแหละครับ ก็สำหรับวันนี้ใน It's a Myth ก็จบแล้วครับ ก็ขอลาไปก่อนใน EP ถัดไปจะเป็นเรื่องอะไรติดตามรับชมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ